ทุกคน
วันนี้วันอะไรลูก
วันเกิด วันเกิดเมกเกอร์ค่ะ
กี่ขวบแล้วครับ
6 ขวบแล้วครับ
โอ้โหโตแล้ว แล้วเรามาทำอะไรกันครับ มาทำบุญอะไรกัน
ทำบุญวันเกิดเมกเกอร์ครับ
โอเคครับ
น้ำไป
ครับ
เมกเกอร์เท
ไม่ได้นะเอาน้ำไปเทอุทิศก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิ
หมูเด้ง หมูเด้ง เห็นหมูเด้งด้วยอ่ะ
เมกเกอร์เด้ง
โอเค สี
นามโต
นามโต
อะระหัง
ระหัง
พุทธโต พุทธโต
พุทธโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ไปมาลูกนี่นี่นี่พ่อกับแม่รออยู่ นี่พ่อกับแม่รออยู่ มาแล้วโอเคไปเลย
สามสี พ่อจะได้ผ่านไปไหน
พ่อนำไง
แล้วก็เอาของพ่อด้วยค่ะ
ขอให้คุณรู้เรื่องเรียน เป็นเด็กดีเลี้ยงง่าย โตไวๆแต่ขอให้เป็นตำรวจด้วย
เอาหมดคนเลยเลยเทยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้นเลย
เตะให้หมดเลยลูก
อธิษฐานเสร็จแล้วอ่ะ
ครับเก่ง
อธิษฐาน
เอาเบาๆเอาช้าๆกราบยกมือ
ครับ
ไม่เยอะซื้อกับพ่อ
ฝากพระแม่ธรณี น้ำประดิษฐ์เหตุด้านล่าง
เออว่าจะนั่ง
น้ำฝากพระแม่ธรณีไว้ซื้อที่ดินเชิญนะยังมีเวลาเจ้าหน้าที่ให้บริการอยู่ แต่ซื้อที่
เอากระสอบนึงครับ
ลงได้เหรอ
ได้สิ ปลาเยอะไหมคะ
เอาให้มันเลยลูกมันรออยู่
โอ้ นี่ก็นี่ค่ะลูกนี่นี่เห็นไหม เนี่ยตัวสีขาวลูก
ให้มันเลยครับไป
โอ้โห
เพื่อดูพ่อนะ เพื่อดูพ่อแม่ อันนี้ก็ได้หรอกอันนี้ง่ายกว่า อันนี้ง่ายกว่า ฝังมาเลยลูกฝังมาเลย
เยอะมาก มาเลี้ยงปลาครับในวันเกิดเมเกอร์ใช่ไหมลูก โอ้โห โอเค โอ้โห นี่มันตัวอะไร โอ้โห มันเยอะมากอ่ะ โอ้โหเมเกอร์ นาน
ครับลูกไม่เป็นไร
เออไปเลยไปเลยทำเลยลูกทำเลยครับ
ตีไว้เจ้าน้อย จะทำแบบนั้นอยู่นะ
เฮโย
สีเหยียบ
นี่ อันนี้ตอนเป็นเด็กพ่อเล่นบ่อย นี่ รู้ไหมเขาเล่นยังไงลูก
เจอถุงเท้าเหรอ
อ่ะลูกเด็ดออกมา ลูกเด็ดเด็ดมา เด็ดมา
เจ็บเหรอ
เด็ดเม็ดนั่นนะเด็ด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 มาเลยลูก เด็ดมา
เม็ดเหรอ
นี่เอาสีดำๆนั่นแหละ นี่เขาดูนะ
ใครเคยเล่นมั่ง
เจ็บแน่เลย
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บลูก มันสนุกครับ อ่ะทำให้น้ำมันขังนะ
ของเล่นสมัยเด็ก
โอเค
ยุค 90พ่อน้อยไป
เอาดูนะ
มันทำมือขังๆสิลูก
น้ำมันไหล โอเค เอาสองมือลูกสองมือสองมือ โอเคนั่นไงแตกแล้ว
เทเลยพ่อเทน้ำเลย
แร
แตกแล้วแตกแล้ว
งเหรอ เฮ้ย พ่อมาเจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ จะไปเจ็บอะไร
เอ้ย
มันจะแตกสายตา เอามือแม่เอามาเอามือพ่ออ่ะ
โอ้ ย
โอ
เมเกอ้ร์ดูแม่กับพ่อนะ เมเกอร์ดูแม่กับพ่อ จะอลังการมาก ไปอ่ะแม่อารมณ์ต่ำๆให้ลูกเห็นด้วย ดูนะ
ของจริง
แตกแล้วของพ่อแตกแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บลูก โอ้โห แตกแล้ว
เอ้ย
มันกระเด็นใส่กระเด็นใส่
แตกแล้ว
อันนี้ใส่ไม่เจอเลย
เมกอัน
หมดแล้วของพ่อหมดแล้
ของแม่ยังไม่หมดแต่ว่า
ว
มีอีกเม็ดนึง
พ่อครับ
บักระเบิด
แต่หมดแล้วค่ะ
เอาเทออกไป
โอเค นี่เอาเทลง นี่เท
มันจะได้เกิดอีกลูกมัน
เดี๋ยวเขาจะได้เกิดไม่เกิดระวังรถด้วย
ใส่ไหม ใส่นมนะ
ใส่นมเยอะ
ใส่นมเยอะๆ
ๆนะ
ใส่นมเยอะๆ
ของด้วยนะรับของต้องทำไง ทำไมครับ
เอาไปเลย
ใส่ตังค์ เท่าไหร่ครับ
เป็นไงลูก
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โอ้ ย
ขอให้สิเยียบเลยนะ
นี่ค่ะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่ลูก
599
โอ้
โอ้เอาแล้วก็แม่ชิมเลย
อร่อยไหมคะแม่
อร่อยครับผม